ลุงกี้พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขทุกคนเนาะยำวันเกิดหลานสาวเพิ่นยังห่อมาให้น้องๆกินนี่ได้พี่น้อง เลย หามมาเด้อหาม กินยำ เล่นฮะแล้วมาห้ามสิเล่นนะบ่ อึ๊บ ก่อนมาเด้อก่อน บ่ได้กินเฮิงเลยพี่น้อง เป็นปีแล้วพี่น้อง อยู่กับบังคับสองคน หืม กินบ่ เผ็ดนะลูก บาวดินใช่ไหมใช่นะเนี่ยปลาลูกมึงดู <laughs> ฮะ เออไปปลาลูกมึงดูละ เลย มือมัน ไปล้างมือก็พอก่อน ดีไหม ดีไหม เอาไม่เขียบออกมาเลยไม่จะเขียบออกมาเด้อ เต็มจานบักใหญ่ ห่อมาให้น้องๆกินอย่างนี้ได้พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เอาบ่วงนะพ่อ บ่วงมาเนี่ย มาเคียบ แมงวันก็ได้ค่ะ
อย่าเห็นมันสิกระโดด ตอดไป
อืม
เออก็บ่ใส่
เฮ้ย งูปีนขึ้นจอมผม
โอ้ย คือบ่ใส่เกิบให้
มันเยอะ
เจ้าว่าอยากบ่อยาก
เผ็ดเผ็ด
สบายดีพี่น้อง
มันเผ็ดเลยลูก
เอาบ่ขาไก่ บ่สิเอาเนี่ย โอ้ย สิดินแล้วสิเข้าปากก่อนเลย
กินกิน
เอาขาไก่เนาะ
มันเผ็ดนี่แม่แม่กินมันเผ็ด
บวง บวง บวง
บาย
บายบาย
บ่ให้พอกินบ่ ฮะ
โอ้ย กิน
มันเผ็ดเลยลูก โอ้ย เป็นไง เอาน้องไก่มาให้หมอด้วย มันเผ็ดแม่ยังวะลูก
นี่ของเจ้าเนี่ย
แม่ว่าให้ล้างปากขอกับล้างฮะ ล้างให้ลูก
เอายังอีก เอายังลูก เอาตัวใดมาก็เมาจนหมด
บน
ชุดๆไว้
บวง บวง นี่เอาตัวนี้เอา น้องไก่เนี่ยเอา
ไก่
นี่ เออกะจับมาบัดนี้
ก็เอา
จับเอา
เอาบ่กุ้งนี่ ห้ามกินกุ้งบ่
บ่กินนี่แล้ว
แม่สิล้างให้
กินนี่แล้วจับเอา มาตะเกียบให้พอนำสองอันให้พอในตะเกียบนี่ ที่ได้กินเลยนี่ก็เอา
กินเถอะกินอย่าเอามัน
โอ้ยจับกุ้งหมอสิเผ็ด
มันเผ็ดแล้ว กินลูก ล้างบ่ โดยแม่ไปล้างให้
โอ้ย
ตูดตูด
มันหลูเย็นจิโจ้
ลูดตูด ตูด
อืม
ตูด
มาพอเอาให้มา นี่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 
กิน
โอ้ย
โอ้
หยัง
ดู
ลูกชิ้นจะจกลงไปได้เพชรแต่ก่อน
เอาละ
อูอูอู
บ่อุ่นก่อน
นี่นะเนี่ย โอ้ยของเรามาใส่ตู้เย็นไว้เมื่อคืนคนละมากินนึง
<laughs> มันไปเข้าท่าบ่ได้ละเย็นอยู่จ่อย
อู
โอ้ย
อูอู
ก็ห้องนี่ก็นะ ห้องนี่นะ
กินยำลุง กินยำ
เนาะ
ได้ไหม
เดี๋ยวนี่
มา
เยี่ยมเด้อ เยี่ยมเด้อ
เอาบ่วงให้ลุงบ่วงให้ลุง
เบิ่งสิไปเอาบ่วงให้
เยี่ยมเด้อ
เอาบ่วงก่อน
เอาลูกบัวมันทันจุดดอก
เปิดกระยานะ
เมียว
นี่เอาลูกบางแน่ยักออกในตีนนี่โอ้ยลุงกี่เดียวลูก โอ้ยค่ะโอ้ย
ทีเดียวจะ ปากไม่จะกินได้ หวานอ่ะ ให้น้ำตาล
อ่าอย่าให้โทรศัพท์แม่ บ่เฮ็ดลูกป้าแม่นี่นะ
จับมัน จับมัน
โอ้ย
ว้าแซ่บพี่น้องแซ่บ
บ่ได้กินเฮิงเลยเนาะพี่เนาะ เป็นปีเลยเนาะ บ่ ได้อยู่
บ่
จะได้กินช่วงใด
แบบ
โอ้ ตอนงานพอบ่ไข่ก็บ่ได้กินนะไปเบิด
โอ้ยไปตักเอ้ยไปตักตีลุงนะ เหี่ยวป่ะนะ
จะได้กินบ่
เอาบ่วงตั้งหินบ่ เอามาเด้อเอามาเด้อ
ลายเว้ย
บ่ห้ามอมบ่มันจะอม
บ่ค่อยตักซื่อๆ
เทชุดเลยบ่ เททางนี้
ว้ายบ่จะได้เงินบ่ เสียชิ้นเห็ดนำ
เท เฮ็ดกดมันวะ
บ่อยลิ
ฮะ
มาเฮ็ดกับแพงเสียชิ้นเห็ดนำเด้อ
เฮ็ดก็เฮ็ดเถอะ
อายุ
เอ้า ยันแต่เป็นป่วยอยู่คน ตาย ปูน
ผิดบ่ได้
ลุงมีแต่ใส่
ไปเฮ็ดนำกันแล้วกับลุงใช่ขึ้นแล้วข่อยเป็นน้องเคยกว่า ตัวบักห้ามเนาะมาสิวนมาดิ
เฮ็ดบ่ได้ดอกนอกจากเฮ็ดหม้องอื่น อันนี้พอดีมีแต่ไปวนไปลงปูน พอดีบ่ได้เฮ็ดซับ
เนี่ยข่อยก็จะบ่ได้อยู่ในห้าง แต่ละยังถามหาเจ้าป๊อป๊อยังถามหาอะไร มาหวังไปเห็นมันอื่น
โอ้ยมันแย่ไปแล้วขี้ดินนะเอ้ย
บ่วง
ไม่ไกล
นั่นแหละ จังใหญ่เร็ว เอามาเบิ่งดู เอามาเบิ่งดูน้องไก่นะ
ดินไม่ได้ใหญ่เลย
แม่นมีแต่ดินโอบมาเลยบ่จัก มาพี่มาพี่มาพ่อพี่
กินให้ลูกศิษย์นะคะ
ก่อน
เอาหินโหเอาหินทรายโหอีก
อย่ากินเด้ออย่ากินเด้อ
ทุบหินทรายไปโห เอา กินไข่มึงน่ะ
ไปเลย
ก่อนเอามาลง
สุดยอดเลยนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าเอาไปให้อีนุ่น
ให้มันเล่นโลดมันบ่กินดอก
นะ
ให้มันเล่นโลดมันบ่กินดอก
เอาบ่ ยังไม่
อายุมันเล่นยังมันสิลอยกิน
อย่าขึ้นง่ายท้องปังงางหัวแตกเลยก่อน
ดีจังการเลย
กูกินดีได้มาเอาโหย
มันว่าแป้งชอบกรอบเบิ่งแน่เบิ่งแน่ ก่อน โอ้
มาเดินเนี่ยประเทศมาเดินเนี่ย
เทเบิด
ฮะ
เทเบิด
โอ้ยเฮ้ยเว้ยกูสั่งอาชีพแผนใส่เลย
ฮะ น่าแหละ ตามไปอยากได้เงิน
พอคืนแล้วพอยานตก พอยานตก เออเรียนแล้ว ทำจิเพื่อ เป็นอะไรลูก เป็นอะไร โดย
แซ่บได้ลูกชิ้นเนี่ย
ไม่บ่นะก่อน
มันทางปากนะฮะเฮ้ย มึงดูเฮ้ยลาบุลาบุสิน
อย่าว่าจะนอนอย่างนี้
เอ้า เขามาโรงเรียนเขาพายทงลาบูบุ แม่เฮ้ย แม่บุแม่ ปูดหาเก็บขยะนะ บ่วงเนี่ยมา
นาทีก่อน หมด
นี่ไง
มันเอาบ่วงไปนำบ่
ไปละพี่น้องขอบใจลุงกีหลายๆนะ